ำข้อยเซาล่ะเอาเลย สินั่งเบิ่งเจ้ากินดอก
อืม
เปื่อย
หลุดออกมาเลย
กินผู้เดียวก็พอแล้วล่ะ
สวัสดีครับบ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคน มาครับมื้อนี้ได้เป็นเมนูไก่นะครับนี่ครับไก่ต้มน้ำปลาครับผมตัวใหญ่เลยครับอ้วนๆนี่ครับ ซื้อมาจากโลตัสใหม่ๆเลยเอามาหนึ่งเลยอยากกินแห้งครับผมนี่มื้อนี้ลงทุนไปร้อยกว่าบาทมันหมานเด้อปูครับผมน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ นี่แล้วก็สิเป็นมีน้ำซุปพร้อม อืม มาแซ่บๆกัน ราดลงไปเลยหล่นนี่จิ้มน้ำจิ้มตำเองนะพี่น้อง นี่ครับไปไปเลย โอ้คักปะยัง ไข่ตุ๋นเงี้ยนวลมาครับแซ่บๆกัน
โอ้ยกินน้ำยาค่ำเนี่ย
มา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 
มันเป็นแซ่บ
กำลัง กำลังไปเปื่อยเลยห่อนๆอยู่แล้วนี่
หยุดจ่าซะหน่อย
เอา เอาวะ กิน ตีนมันก่อนโอ้เปื่อยดีแท้
อืม กินได้ดอกตีอยู่นี่
อืม
โอ้ย
โอ้ยมันบ่มีเขามื้อนี่ มาแต่ธุระ
อืม เปื่อยอยู่ว่ะ โอ้เปื่อยดีค่ะ
อืมแซ่บ ไก่ต้มน้ำปลา
คันไก่บ้านบ่เปื่อยเด้เนาะว่าบ่
อืม ไก่บ้านมันก็
ต้มโดนกว่านี้
หายากครับช่วงนี้ไก่บ้านก็เลย
อืม เป็นไงน้ำจิ้ม
ครับ
อืม แซ่บอยู่ แซ่บก็อย่ากินมันนั่นล่ะจงไว้ให้ตากล้องนำแหน่
เบิ่ง
ต้องอะ
โอ้ยหอมเนาะเนื้อมัน
มันจะเปื่อยดีอีนี่
ลงสิเลย บ่ครับ
น้ำจิ้มก็แซ่บ
อืมไก่ต้มน้ำปลา บ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะครับมันก็เลยเป็นสีนี้ครับ
เอาแบบนี้แล้วเอ้าห้องเนี่ย แซ่บอยู่ เพราะว่ามันเปื่อยดี
โม่จามใส่นะ มา
พูดถึงความเปื่อย
นี่ โอ้ยขามันไหม
โอ้ถ้วยเอาถ้วยเอาถ้วยมาห้องมาเจ้าเอาเจ้าจานนี้ก็ได้ข่อยซิมเบิ่งสองคำข่อยเซาล่ะเอาเลย สินั่งเบิ่งเจ้ากินดอก
อืม
เปื่อย
หลุดออกมาเลย
กินผู้เดียวก็พอแล้วล่ะ <chuckles>
อืม น้ำซุปเข้มข้นครับ
ปีกกัน บักลีโอ ไปกินแล้วกระดูกเล่น
ไก่บ้านมันจะเหนียวนะครับมันจะไม่ได้กินแบบนี้
แต่ข้อยว่านี่ข้อยว่าไก่พันธุ์นี่แซ่บกว่าเดะว่าบ่
แมน
อืม
มันมันดีครับ
<clears throat> เหมือนกับว่ามัน เวลาเราต้มแล้วมันเข้าเครื่องหลายกว่าอันนั้นแหม ไก่บ้านมันสิแก่นเดะ ต้มโดนเลย อืม เปื่อย เนื้อมันยุ่ยดีแหม
มันเป็นไก่ตอนมันดี มาจับแจมกันเด้อพี่น้อง มันดีครับเอา
ตักหนังกินไป
มักหนัง
น้ำจิ้มมันก็แซ่บ
มันเศร้าไว้เถอะ
โอ๊ย มันอิ่มล่ะ มันแซ่บอยู่แต่ว่าข้อย ข้อยเผ็ด ข้อยเลยเซากิน กินโลดเจ้ามันกินเป็นตาแซ่บ น้ำซุป
ไว้ให้มือกล้องซะนี่
มันอยู่ <laughs> ซ่านี่กินหมดเลยคันบ่จ่ง หมดบ่ตัวหนึ่งหมดเดะเนาะข้อยเบิ่งแล้วเจ้านี่
ไอ้โก้แล้วกินทีละสามตัวนี่
อันนี้นั่นเลาก็กินเป็นตาแซ่บเนาะ บ่แม่นสามแล้วเทื่อละเจ็ดโตพู้นเลากิน
ก็เฮ็ดไปครับแล้วแต่ เฮาถนัดแบบใดนะครับเฮ็ดได้ส่ำใดอย่ากดดันเจ้าของครับผมเฮ็ดคลิป เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้นะครับ ให้ความบันเทิง ให้คนรู้จักตัวตนของเฮาครับผมเฮ็ดขยันหมั่นเพียรลงไปเรื่อยๆซุมื้อนะครับ มันสิบ่ได้มื้อนี้มันก็อาจสิได้มื้อหน้าก็ได้ครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นหนึ่งไก่นะครับคือบ่แม่นต้มไก่ต้มน้ำปลาเนาะมาฝากนะครับสำหรับกิมซีฟู้ดครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังใจกันนำด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวตีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ